นายกชื่นชมข้อเสนอเปลี่ยนไทยสู่สังคมคาร์บอนต่ำ มั่นใจ พลังความร่วมมือพาไทยเติบโตแบบโลคาร์บอน วันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกรัฐมนตรี นายเศรษฐาทวีสิน ร่วมงาน ESG Symposium สองพันยี่สิบสาม ซึ่งจัดขึ้นเป็นปีที่ สิบเอ็ด ในหัวข้อ ร่วม เร่ง เปลี่ยนสู่สังคมคาร์บอนต่ำ ด้วยความร่วมมือจากหอการค้าร่วมต่างประเทศในประเทศไทย หอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และ เอส ซี จี ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ โดยนายกรัฐมนตรีได้รับฟังข้อเสนอ ร่วมเร่งเปลี่ยนประเทศไทยสู่สังคมคาร์บอนต่ำ ที่มาจากการระดมสมองทั้งภาครัฐเอกชน และประชาสังคมกว่า ห้าร้อย คน ตลอดเดือนกันยายนที่ผ่านมา ประกอบด้วย สี่ แนวทางได้แก่ หนึ่ง ร่วมสร้างสระบุรีแซนด์บ็อกซ์ เมืองต้นแบบคาร์บอนต่ำแห่งแรกของไทย ที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยอุตสาหกรรมสีเขียว เกษตรยั่งยืน ท่องเที่ยวเชิงนิเวศ สอง เร่งผลักดันเศรษฐกิจหมุนเวียนให้เป็นวาระแห่งชาติ เพราะเป็นการสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจแบบคาร์บอนต่ำ ในประเทศไทยมี สาม อุตสาหกรรมที่ลงมือทำแล้ว คืออุตสาหกรรมบรรจุภัณฑ์ ยานยนต์และก่อสร้าง รวมทั้งรณรงค์ใช้สินค้ากรีนที่ผลิตจากวัสดุรีไซเคิลหรือวัสดุชีวภาพ สาม เปลี่ยนสู่พลังงานสะอาดและยั่งยืน ปลดล็อกข้อจำกัด โดยเปิดเสรีซื้อขายไฟฟ้าพลังงานสะอาดด้วยระบบโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะ เพื่อให้ภาครัฐและเอกชนใช้เครือข่ายไฟฟ้าร่วมกัน ให้ทุกคนเข้าถึงพลังงานสะอาดสะดวกยิ่งขึ้น ตลอดจนปรับปรุงนโยบายและให้สิทธิประโยชน์ที่เอื้อต่อการใช้พลังงานสะอาด และส่งเสริมการใช้ข้อมูล Big Data เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการขนส่ง สี่ ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางที่ยังไม่สามารถปรับตัวได้ เช่น เอส เอ็ม อี แรงงาน เกษตรกรและชุมชน โดยแบ่งกลุ่มผู้ได้รับผลกระทบ และจัดสรรความช่วยเหลืออย่างเหมาะสม เพื่อให้ตระหนักรู้เข้าถึงเทคโนโลยีลดคาร์บอน และแหล่งเงินทุนสิ่งแวดล้อมทั่วโลก นอกจากนี้ยังควรพัฒนาทักษะแรงงานที่ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนผ่าน ให้มีความพร้อมปรับตัวทันท่วงที และพึ่งพาตัวเองได้ นายกรัฐมนตรี นายเศรษฐาทวีสิน กล่าวชื่นชมข้อเสนอดังกล่าว และเชื่อมั่นว่าหากทุกภาคส่วนร่วมมือกันตามกลยุทธ์ อี เอส จี ที่เน้นสร้างเศรษฐกิจควบคู่กับสมดุลทางสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างโปร่งใส มุ่งสู่เป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน จะช่วยกู้โลกให้กลับมาดีขึ้น
ผมเชื่อมั่นเช่นเดียวกับทุกท่านว่า หากทุกฝ่ายร่วมมือกันตามกลยุทธ์ อี เอส จี ที่เน้นสร้างเศรษฐกิจ ควบคู่กับสมดุลทางสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างโปร่งใส มุ่งสู่เป้าหมาย เอส ดี จี ของสหประชาชาติ เราช่วยกันจะกู้โลกให้กลับมาดีขึ้นได้
นายรุ่งโรจน์ รังสิโยภาส กรรมการผู้จัดการใหญ่ เอส ซี จี กล่าวว่า คณะจัดงานขอบคุณนายกรัฐมนตรีที่ให้เกียรติมาร่วมงาน และรับฟังข้อเสนอจากพวกเราทุกภาคส่วนในวันนี้ ผมเชื่อมั่นว่า ภายใต้การบริหารงานของท่านที่มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง พร้อมทั้งแนวนโยบายที่ชัดเจนของประเทศ จะทำให้ทุกภาคส่วนทำงานร่วมกันอย่างแข็งแกร่ง เพื่อขับเคลื่อนประเทศให้ก้าวหน้าอย่างมั่นคงและยั่งยืน
ก็วันนี้มีโอกาสเป็นตัวแทนได้เสนอถึงท่านนายกนะครับใน สี่ หัวข้อสำคัญก็คือ หนึ่ง สร้างสระบุรีให้เป็น sandbox สำหรับ low carbon city อันที่ สอง ผลักดันตัวเศรษฐกิจหมุนเวียนเนี่ยนะครับให้เป็นภาพใหญ่ของประเทศ สามารถผลักดันให้เกิดการเติบโตทางเศรษฐกิจแล้วก็ลดคาร์บอนไปในตัวนะครับ ส่วนที่สามเนี่ยจะเป็นเรื่องของการผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนไปสู่พลังงานสะอาด กลุ่มที่สี่เนี่ยก็คือมองคนที่ได้รับผลกระทบนะครับ คนกลุ่มนี้อาจจะยังไม่มีความรู้ความเข้าใจเลยว่าจะได้รับผลกระทบ ไม่ว่าจะจากทางตรงคือเรื่องของฝนฟ้าสภาพภูมิอากาศ หรือทางอ้อมในเรื่องของเศรษฐกิจ
เอส ซี จี พร้อมนำแนวทางจากท่านนายกรัฐมนตรีไปผลักดันอย่างต่อเนื่อง ทั้งเร่งพัฒนากระบวนการผลิตสีเขียว ควบคู่กับนวัตกรรมกรีน เช่น ปูนคาร์บอนต่ำ พลาสติกรักโลก บรรจุภัณฑ์ย่อยสลายได้ อีกทั้งประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วน แก้วิกฤตโลกเดือด ซึ่งมั่นใจว่าจะสนับสนุนให้เศรษฐกิจไทยเติบโต พร้อมโลคาร์บอนเป็นจริงได้แน่นอน